กามชาดก ชาดกว่าด้วยกามและโทษของกาม ในกาลสมัยเรือกสวนไร่นาของชาวบ้านนั้นเกิดจากแรงคนงานทำแผ้วถางป่าใครขยันเพียงไรก็มีพื้นที่ทำกินเท่านั้น และด้วยการก่อนนั้นไม่มีเครื่องจักรไว้ทุ่นแรงเหมือนปัจจุบัน ชาวบ้านมีเพียงแต่มีดจอบเสียมเครื่องไม้เครื่องมือธรรมดากับแรงงานของเขาเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านเหล่านั้นจึงรักและหวงแหนไร่นาของเขาเป็นอันมาก ครั้งนั้นเมื่อองค์พระศาสดาเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภกับพราหมณ์ชาวเมืองสาวัตถีผู้หนึ่ง เขาผู้นี้ได้ทำการหักร้างป่าเพื่อต้องการทำเป็นไร่ พระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยของเขาเมื่อเสด็จเข้าไปโปรดสัตว์ในพระนครสาวัตถีทรงแวะลงจากทาง กระทำปฏิสันถานกับเขาบ่อยครั้ง เธอทำอะไรเล่า
ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์หักร้างที่ไร่พระเจ้าข้า
ดีละพราหมณ์กระทำการงานไปเถิด พระองค์ได้เสด็จไปทำปฏิสันถานกับเขาบ่อยๆทั้งในเวลาที่เขาขนต้นไม้ที่ตัดแล้วและสะสางที่ไร่ในเวลาก่อคันในเวลาหว่าน พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นการทำงานของเขาตั้งแต่แรกเริ่มจนกระทั่งพื้นที่ป่ากลายเป็นไร่นาโดยสมบูรณ์
ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญวันนี้เป็นมงคลในการหว่านข้าวของข้าพระองค์ข้าพระองค์จักถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประมุขในเมื่อข้าวกล้านี้สำเร็จแล้ว
รุ่งขึ้นวันหนึ่งขณะที่พราหมณ์กำลังยืนดูข้าวกล้าของเขาที่กำลังเติบโตเป็นต้นกล้าน้อยๆอยู่ องค์พระศาสดาเสด็จมาตรัสถาม พราหมณ์เธอกำลังทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ข้าแต่สมณะโคดมผู้เจริญข้าพระองค์กำลังดูข้าวกล้า
ในครั้งนั้นพราหมณ์คิดว่าเมื่อใดที่ข้าวของเขาออกรวงเป็นเม็ดข้าวแล้วเขาจะถวายภัตนั้นแด่พระพุทธเจ้า เมื่อคิดได้อย่างนี้เขาก็มีความสุขอย่างล้นเหลือ วันเวลาผ่านไปจนถึงฤดูเก็บเกี่ยว ข้าวในนาของพราหมณ์นั้นออกรวงเป็นสีทองเหลืองอร่าม เขาตั้งใจจะเกี่ยวข้าวนั้นแล้วนำมาถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเช้ารุ่งขึ้น แต่แล้วเรื่องราวก็ไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ ในคืนนั้นเองเกิดพายุลูกใหญ่ลูกเห็บตกตลอดคืน ทางเหนือของแม่น้ำอจิรวดีก็มีกระแสน้ำใหญ่ไหลหลากมาพัดเอาข้าวกล้าทั้งหมดเข้าไปสู่ทะเลไม่เหลือไว้ให้แม้มาดว่าทนานเดียว เมื่อน้ำไหลผ่านไปแล้ว พราหมณ์มองดูความย่อยยับแห่งนาข้าวของตนแล้ว ก็ถูกความเสียใจอย่างแรงเข้าครอบงำ ยกมือตีอกคร่ำครวญไปถึงเรือนแล้วลงนอนบนพร่ำ
ไม่ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไม นาข้าว นาข้าวของเรา หมดกัน หมดกัน
ในเวลาใกล้รุ่ง พระศาสดาทอดพระเนตรเห็นพราหมณ์ถูกความเสียใจครอบงำ ทรงดำริว่าเราต้องเป็นที่พึ่งของพราหมณ์ผู้นั้น รุ่งขึ้นเสด็จไปสู่ประตูเรือนของเขา พราหมณ์ได้ยินความที่พระศาสดาเสด็จมาก็รีบให้การต้อนรับ ดูก่อนพราหมณ์ เหตุไรจึงเศร้าหมองไปล่ะ ท่านไม่สบายอะไรแล้ว
ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พระองค์ย่อมทรงทราบการงานที่ข้าพระองค์กระทำ นับแต่ตัดต้นไม้ที่ฝั่งแม่น้ำอจิรวดี ข้าพระองค์เคยกราบทูลไว้ว่า เมื่อข้าวกล้านี้สำเร็จแล้ว ข้าพระองค์จักถวายทานแด่พระองค์ บัดนี้ห้วงน้ำใหญ่พัดข้าวกล้าของข้าพระองค์ไปสู่ทะเลเสียหมดเกลี้ยงทีเดียว ข้าวกล้าไม่มีเหลือสักหน่อย ข้าวเปลือกประมาณหนึ่งร้อยเกวียนเสียหายหมด เหตุนั้นความโศกอย่างใหญ่โตจึงเกิดแก่ข้าพระองค์
ดูก่อนพราหมณ์ ก็เมื่อท่านเศร้าโศกอยู่ สิ่งที่เสียหายไปแล้วจะกลับคืนมาได้หรือ
ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้แน่นอนพระเจ้าข้า
แม้เมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านเศร้าโศกเพราะเหตุไร ขึ้นชื่อว่าทรัพย์และข้าวเปลือกของสัตว์เหล่านี้ ถึงคราวเสียหายก็เสียหาย สิ่งไรๆที่ถึงการปรุงแต่งจะชื่อว่าไม่มีความเสียหายเป็นธรรมดาน่ะ ไม่มีดอก ท่านอย่าคิดไปเลย พระศาสดาทรงปลอบเขาด้วยประการฉะนี้ เมื่อทรงแสดงธรรมอันเป็นที่สบายแก่เขา ตรัสกามสูตร เมื่อพระสูตรถึงปริโยสาร พราหมณ์ดำรงในโสดาปัตติผล พระศาสดาทรงทำให้เขาส่างโศกได้ ณ ตอนนั้น ชาวพระนครทั้งสิ้นรู้ทั่วกันว่าพระศาสดาทรงกระทำพราหมณ์ผู้นั้นให้ส่างโศก ให้ดำรงในโสดาปัตติผลได้ พวกภิกษุพากันยกเรื่องขึ้นสนทนากันในธรรมสภา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน เราก็ได้กระทำให้พราหมณ์นี้ส่างโศกแล้วเหมือนกัน เมื่อตรัสแล้วก็ทรงนำอดีตนิทานมาแสดงดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลพระเจ้าพรหมทัต ณ พระนครพาราณสี มีพระโอรสสองพระองค์ ท้าวเธอประทานตำแหน่งอุปราชแก่พระโอรสองค์ใหญ่ พระราชทานตำแหน่งเสนาบดีแก่พระโอรสองค์เล็ก ครั้นต่อมาพระเจ้าพรหมทัตสิ้นพระชนม์ พวกอำมาตย์พากันตั้งการอภิเษกแก่พระองค์ใหญ่ แต่พระองค์ก็ได้ทำการปฏิเสธราชสมบัติเหล่านั้น แม้ได้รับคำทูลวิงวอนบ่อยๆ ก็ทรงห้ามเสีย
ฉันไม่ต้องการครองราชสมบัติ พวกท่านจงพากันให้แก่น้องชายของฉันเถิด
เสด็จพี่ทรงรับตำแหน่งอุปราชไว้เถิด
ไม่ละ เราไม่ต้องการความเป็นเจ้าเป็นใหญ่ ไม่ทรงปรารถนาแม้แต่ตำแหน่งอุปราช
ถ้าเช่นนั้นน้องก็จะไม่กวนพระทัยเสด็จพี่อีก ขอเสด็จพี่จงอยู่สบายในพระราชวังนี้เถิด
ฉันไม่มีเรื่องที่จะต้องกระทำในพระนครนี้ พี่จะขอไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในชนบทที่ห่างไกล
พระราชกุมารเสด็จออกจากพระนครพาราณสีไปสู่ชนบทปลายแดน อาศัยสกุลเศรษฐีตระกูลหนึ่ง ทรงกระทำการงานด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองประทับอยู่
เออ เจ้าคนนี้ฝีมือดีเหมือนกันแฮะ มิเสียแรงที่เลี้ยงเอาไว้
ครั้นการต่อมาพวกเหล่านั้นรู้ความที่ท้าวเธอเป็นพระราชกุมาร ก็พากันไม่ยอมให้ทำการงาน พากันห้อมล้อมท้าวเธอด้วยการปฏิบัติในฐานะพระราชกุมาร
พระองค์อย่าได้ทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรกายเลย เชิญอาศัยอยู่ให้สบายเถิด หม่อมฉันยินดีรับใช้พระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันก็ยินดีรับใช้พระองค์เหมือนกันเพคะ เชิญรับสั่งได้เลยเพคะ
เอาเถิด เราขอบใจพวกท่านทุกคนมาก
จำเนียนการนานมา พวกข้าราชการได้ไปถึงบ้านนั้นเพื่อรังวัดเขต ท่านเศรษฐีเข้าไปเฝ้าพระราชกุมารเพื่อกราบทูลขอให้พระองค์ทรงช่วยเหลือ
ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นเจ้านาย พวกข้าพระองค์พากันบำรุงเลี้ยงพระองค์ ขอพระองค์ทรงส่งหนังสือถึงเจ้าน้อง ให้ทรงช่วยลดส่วยแก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า
ได้สิท่านเศรษฐี ท่านเองก็ช่วยเหลือเรามามากแล้ว เราควรตอบแทนท่านบ้าง
ครั้งนั้นพระราชกุมารทรงส่งหนังสือไปถึงพระอนุชาผู้เป็นเจ้าแผ่นดิน
พี่ได้อาศัยสกุลเศรษฐีพำนักอยู่ โปรดเห็นแก่พี่ ยกเว้นส่วยแก่พวกเหล่านั้นเถิด
เมื่อเสด็จพี่ทรงขอมา เราก็ยินดีทำตามรับสั่ง ทหารเว้นภาษีของเศรษฐีนั้นเถิด
ครั้งนั้นพวกชาวบ้านทั้งหมดทั้งชาวชนบทบ้างชาวบ้านอื่นๆบ้างพากันเข้าไปเฝ้าท้าวเธอเพื่อทูลขอยกเว้นส่วยดังที่พระองค์ทรงพระราชทานขอให้เศรษฐี การนั้นท้าวเธอทรงส่งหนังสือไปเพื่อช่วยเหลือพวกเหล่านั้นให้พระราชาทรงยกเว้นส่วยให้
ข้าพระองค์จักถวายส่วยแด่พระองค์เท่านั้น โปรดให้พระราชาทรงยกเว้นแก่พวกข้าพระองค์บ้างเถิด
เอาเถิด เอาเถิด เราจะช่วยพวกเจ้าทุกคน
ตั้งแต่บัดนั้นพวกเหล่านั้นก็พากันถวายส่วยแก่พระราชกุมาร พระองค์จึงบังเกิดลาภสักการะใหญ่ ด้วยเหตุนั้นความอยากของพระองค์ก็พลอยเติบใหญ่ไปด้วย การต่อมาพระองค์ได้ทูลขอชนบทนั้นทั้งหมดแล้วทูลขอราชสมบัติกึ่งหนึ่ง พระอนุชาก็ได้ประทานทุกอย่างตามที่พระองค์ทรงทูลขอ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า มีสมบัตินี่มันก็ดีอย่างนี้นี่เอง ฮึแต่จริงๆแล้วสมบัติทั้งเมืองต้องเป็นของเราสินะ เราควรจะได้ครอบครองทั้งหมด ไม่ใช่แค่ครึ่งเดียวเช่นนี้
เมื่อกิเลสตัณหาพอกพูนไม่ทรงพอพระทัยด้วยราชสมบัติเพียงกึ่งนั้นทรงดำริจะยึดราชสมบัติทั้งหมดด้วยเหตุนี้จึงแวดล้อมด้วยชาวชนบทเสด็จไปสู่พระนครนั้นหยุดทัพอยู่ภายนอกพระนครทรงส่งหนังสือแก่พระอนุชาเพื่อให้พระอนุชาทรงยกราชบัลลังก์ให้มิเช่นนั้นก็ต้องออกรบกัน
พระพี่นี้เป็นพาล เมื่อก่อนทรงห้ามราชสมบัติ แม้กระทั่งตำแหน่งอุปราชก็ทรงห้าม คราวนี้ตรัสว่าอยากยึดเอาด้วยการรบ ก็ถ้าว่าเราจะฆ่าพระพี่นี้ให้ตายเสียด้วยการรบ ความกรหาจักมีแก่เราได้ เราจะต้องการอะไรด้วยราชสมบัติ
พระอนุชาทรงส่งหนังสือมาถึงพระเชษฐาว่าไม่ต้องการรบขอมอบราชสมบัตินั้นคืนให้แก่พระองค์ นับแต่นั้นพระราชกุมารโอรสองค์ใหญ่ทรงครองราชสมบัติและทรงตกอยู่ในอำนาจแห่งตัณหา มิได้ทรงพอพระหทัยด้วยราชสมบัติพระนครเดียวทรงปรารถนาราชสมบัติยี่สิบสามนครไม่ทรงเห็นที่สุดแห่งความอยากเลย ครั้งนั้นท้าวสักกเทวราชทรงตรวจดูว่าในโลกชนเหล่าไหนบ้างที่บำรุงมารดาบิดาเหล่าไหนทำบุญต่างๆมีให้ทาน เหล่าไหนตกอยู่ในอำนาจตัณหา ทรงทราบความที่พระราชกุมารโอรสองค์ใหญ่เป็นไปในอำนาจตัณหา พระองค์จึงทรงจำแลงเพศเป็นมานพประทับยืนที่พระทวารหลวง พระราชาองค์นี้เป็นพาลไม่ทรงพอพระหทัยแม้ด้วยราชสมบัติในพระนครพาราณสีเราต้องสั่งสอนให้ท้าวเธอได้รู้บ้าง ท้าวสักกเทวราชในร่างของบัณฑิตให้มหาดเล็กไปทูลพระราชาว่าตนมีอุบายแยบยลถวาย ข้าแต่พระมหาราชข้าพระองค์เห็นพระนครสามแห่งมั่งคั่งมีฝูงคนแออัดสมบูรณ์ด้วยพละและพาหนะ ข้าพระองค์จักยึดราชสมบัติทั้งสามด้วยอานุภาพของตนถวายแด่พระองค์ควรที่พระองค์จะไม่ทรงชักช้ารีบเสด็จไปเถิดพระเจ้าข้า ท้าวสักกะนั้นเล่าตรัสเพียงเท่านี้แล้ว ก็ได้เสด็จไปดาวดึงส์พิภพ ส่วนพระราชานั้นเมื่อได้ยินสิ่งที่ท้าวสักกะในร่างบัณฑิตกล่าวก็ทรงตกอยู่ในอำนาจแห่งความโลภ พระองค์ทรงรับสั่งให้ราชบุรุษเตรียมกองทัพเพื่อตามบัณฑิตนั้นไปยึดราชสมบัติ
มานพผู้หนึ่งกล่าวว่า จะยึดราชสมบัติสามนครให้พวกเรา พวกเธอจงเรียกมานพนั้นมาทีเถิด จงนำกลองไปเที่ยวตีประกาศในพระนครเรียกประชุมพลกาย เราต้องยึดครองราชสมบัติสามนคร ไม่ต้องชักช้า
ราชบุรุษรีบทำตามกระแสรับสั่งเตรียมไพร่พลกองทัพแต่ไม่มีใครพบเห็นบัณฑิตที่พระราชากล่าวไว้เลย
ข้าแต่พระมหาราชเจ้าก็พระองค์ทรงกระทำสักการะแก่มานพนั่นอย่างไรหรือทรงถามที่อยู่อาศัยของมานพนั้นไว้อย่างไร
พวกเราไม่ได้ทำสักการะเลยไม่ได้ถามที่พักอาศัยไว้เลยพวกเธอจงพากันไปค้นหาเขาเถิด
ข้าแต่พระมหาราชเจ้าพวกข้าพระองค์ไม่เห็นมานพนั้นทั่วพระนครพระเจ้าข้า
พระราชาทรงเกิดโทมนัส ครั้งนั้นความร้อนบังเกิดขึ้นในพระกายแห่งพระองค์ผู้ทรงตกอยู่ในอำนาจตัณหา เมื่อสรีระทุกส่วนเร่าร้อนอยู่ กริยาที่วิ่งพล่านแห่งโลหิตก็ทำท้องให้กำเริบแล้วเกิดการถ่ายท้องอย่างแรงขึ้น ภาชนะอันหนึ่งเข้าอันหนึ่งออกพวกแพทย์สุดฝีมือที่จะถวายการรักษาได้ ครั้งนั้นการที่เท้าเธอถูกความเจ็บป่วยเบียดเบียนได้เลื่องลือไปทั้งพระนคร
ราชสมบัติในพระนครทั้งสามเสื่อมหายแล้วเราเสื่อมเสียจากยศอันใหญ่ มานพคงโกรธเราว่าไม่ให้เสบียงแก่เรา แล้วก็ไม่ให้ที่อยู่อาศัยด้วยเลยไม่มา
การนั้นมีบัณฑิตหนุ่มเรียนศิลปะสำเร็จจากเมืองตักกศิลามาสู่สำนักบิดามารดาในพระนครพาราณสี เมื่อเขาได้ฟังเรื่องของพระราชานั้นก็คิดว่าต้องช่วยรักษาพระองค์ให้ได้จึงไปสู่พระราชทวาร
ท่านราชบุรุษ ได้โปรดเข้าไปกราบทูลพระราชาด้วยเถิดว่าเราสามารถรักษาพระองค์ได้
มีบัณฑิตหนุ่มผู้หนึ่งมารอที่หน้าประตูเมืองเขาบอกว่าสามารถรักษาพระองค์ได้พะยะค่ะ
รักษาเราได้งั้นเหรอ แม้พวกแพทย์ผู้ทิสาปาโมกใหญ่ๆยังไม่สามารถรักษาเราได้มานพหนุ่มจักสามารถได้อย่างไร พวกท่านพากันให้เสบียงและปล่อยเขาไปเถิด
ราชบุรุษนั้นนำพระดำริของพระราชกุมารโอรสองค์ใหญ่มาบอกแก่บัณฑิตแต่เขาก็ยังไม่ละความพยายามนั้น
ข้าพเจ้าไม่มีเรื่องที่ต้องทำด้วยค่ากำนันหมอเลย ข้าพเจ้าจะขอถวายการรักษาโปรดให้เพียงค่ายาเท่านั้นก็พอ
พระราชาทรงสดับคำนั้นจึงทรงเปลี่ยนพระทัยให้บัณฑิตหนุ่มเข้ามารักษาพระองค์มานพนั้นตรวจดูพระราชาแล้วกราบทูล
ข้าแต่มหาราชเจ้าพระองค์อย่าได้ทรงกลัวไปเลยพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์จะถวายการรักษาก็แต่ว่าพระองค์ทรงโปรดบอกสมุตฐานแห่งโรคแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
เจ้าจะเอาสมุฏฐานไปทำไม จงบอกยาเท่านั้นเถิด
ข้าแต่มหาราชธรรมดาหมอทราบว่าความเจ็บนี้เกิดขึ้นเพราะอาศัยสาเหตุนี้ย่อมกระทำยาให้ถูกต้องกับความเจ็บปวดนั้นได้พระเจ้าค่ะ
พระราชาทรงตรัสบอกสมุตฐานซึ่งเป็นเรื่องทั้งหมดตั้งต้นแต่ที่มานพคนหนึ่งมาบอกพระองค์ว่าจะสามารถช่วยให้พระองค์ให้เอาราชสมบัติในสามพระนครมาให้แล้วเขาคนนั้นก็หายไป
แน่พ่อ เราเจ็บคราวนี้เพราะตัณหา ถ้าเจ้าพอจะรักษาได้ก็จงรักษาเถิด
ข้าแต่มหาราชพระองค์อาจได้พระนครเหล่านั้นด้วยการโศกเศร้าหรือ
ไม่อาจดอกพ่อ
ถ้าเช่นนั้นเหตุใดพระองค์จึงโศกเศร้าพระเจ้าค่ะ ธรรมดาสัตว์ทั้งหลายย่อมละร่างกายของตนเป็นต้น ตลอดถึงสวิญญาณกทรัพย์และอวิญญาณกทรัพย์ทั้งหมดไปแม้พระองค์จะยึดครองราชสมบัติในพระนครทั้งสี่ได้พระองค์ก็เสวยพระกายาหารในสุวรรณภาชนะทั้งสี่ บรรทมเหนือพระที่ทั้งสี่ ทรงเครื่องประดับทั้งสี่พร้อมกันในคราวเดียวไม่ได้พระองค์ไม่ควรตกอยู่ในอำนาจของตัณหาเพราะตัณหานี้เมื่อเจริญขึ้นย่อมไม่ปล่อยให้พ้นจากอบายทั้งสี่ไปได้พระเจ้าข้าเมื่อบุคคลปรารถนากามถ้าสิ่งที่ปรารถนาของบุคคลนั้นย่อมสำเร็จได้สัตว์ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นแล้วย่อมมีจิตใจอิ่มเอิบแท้บรรดาความอิ่มเอิบทั้งหลายความอิ่มด้วยปัญญาประเสริฐยิ่งนักเพราะผู้อิ่มด้วยปัญญานั้นย่อมไม่เดือดร้อนด้วยกามทั้งหลายคนผู้อิ่มด้วยปัญญาตัณหาย่อมกระทำให้อยู่ในอำนาจไม่ได้พระเจ้าข้า
บัณฑิตเมื่อได้กล่าวคาถานั้นก็ได้เกิดฌานมีโอทาตกสินะเป็นอารมณ์เพราะหน่วงเอาพระเศวตฉัตรของพระราชาเป็นอารมณ์ แม้พระราชาก็ทรงหายจากโรคพระองค์ทรงมีความยินดีเสด็จลุกจากพระที่บรรทมได้อย่างผู้ที่ไม่เคยมีโรคภัยอันใด พระองค์ทรงประทานทรัพย์ให้แก่บัณฑิตหนุ่มแต่เขาก็ปฏิเสธ
ข้าแต่พระมหาราชเจ้าเมื่อพระองค์กำลังกล่าวคาถาอยู่นั่นแลใจก็ไม่ยินดีในทั้งวัตถุกามทั้งกิเลสกามเพราะข้าพเจ้านั้นในขณะที่กล่าวคาถาก็ยังฌานให้บังเกิดด้วยธรรมเทศนาของตนข้าพระองค์ไม่ขอรับทรัพย์เหล่านั้นด้วยพระเจ้าข้า
หลังจากนั้นบัณฑิตหนุ่มก็บวชเป็นฤาษีเจริญพรหมวิหารอยู่จนตลอดชนมายุแล้วไปเกิดในพรหมโลกพระราชาทรงปกครองเมืองอย่างทรงธรรม พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงประชุมชาดก พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพราหมณ์ส่วนมานพผู้เป็นบัณฑิตเสวยพระชาติเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า